สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮุนเซนเยียวยาคนยากจน 50,000 ครัวเรือนนาน 5 เดือนวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโช ฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชากล่าวว่ากัมพูชาได้เพิ่มครอบครัวยากจนกลุ่มใหม่อีก 50,000 ครัวเรือนส่งผลให้จำนวนครัวเรือนยากจนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 610,000 ครัวเรือน 610,000 ครอบครัวแล้วจนถึงปัจจุบันเราทุ่มเงินไปกว่า 24 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 761 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือครอบครัวยากจนกว่า 560,000 ครอบครัวในเดือนมิถุนายนและเพิ่มเป็น 28 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 887 ล้านบาทในเดือนกรกฎาคมหลังจากเราพบครอบครัวยากจนเพิ่มกลุ่มใหม่อีก 50,000 ครอบครัวฮุนเซนกล่าวระหว่างลงพื้นที่เยี่ยมเกษตรกรในจังหวัดตาแก้วทางตอนใต้ของประเทศฮุนเซนเสริมว่าบรรดาหน่วยงานท้องถิ่นจะยังเดินหน้าเพิ่มจำนวนครอบครัวที่ถูกจัดให้เป็นครอบครัวยากจนเพื่อมอบเงินช่วยเหลือในช่วงวิกฤตโควิด -19 ทั้งนี้เมื่อเดือนมิถุนายนรัฐบาลกัมพูชาเปิดตัวโครงการจัดสรรเงินช่วยเหลือสำหรับครอบครัวยากจนและด้อยโอกาสในช่วงวิกฤตโควิด -19 โดยครอบครัวยากจนในกรุงพนมเปญและจังหวัดต่างๆจะได้รับเงินช่วยเหลือต่อเดือนครอบครัวละ30ดอลลาร์สหรัฐหรือราว950บาทผ่านโครงการดังกล่าวขณะที่ครอบครัวยากจนในพื้นที่ชนบทจะได้รับเงินช่วยเหลือครอบครัวละ20ดอลลาร์สหรัฐหรือราว630บาทนอกจากนี้สมาชิกครอบครัวยากจนแต่ละคนจะได้รับเงินอีก 4-13 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว120บาทถึง400บาทแตกต่างกันตามพื้นที่ที่อยู่อาศัยส่วนเด็กอายุต่ำกว่า5ขวบผู้ทุพพลภาพผู้ที่มีเชื้อ HIV หรือประชาชนอายุ60ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน 4-10 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 120-310 บาทแตกต่างกันตามพื้นที่ที่อยู่อาศัยฮุนเซนกล่าวว่าโครงการนี้เป็นความช่วยเหลือทางสังคมในช่วงวิกฤตโควิด -19 และคาดว่าจะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้นาน 5 เดือนฮุนเซนเสริมว่าจนถึงขณะนี้กัมพูชาตรวจพบผู้ป่วยโควิด -19 ทั้งสิ้น 197 รายซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยจากต่างประเทศและไม่มีรายงานผู้ป่วยเสียชีวิตส่วนผู้ป่วยหายดีอยู่ที่140 รายและผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ที่57 รายขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ